สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างเบิร์ดมารีวิวนะครับ มีดแคมป์ผิวเงานะครับ ผิวเงากระจกนะครับ ของพี่ชิดนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ มาพร้อมกับซองพี่อีนะครับ แล้วก็มีคลิปล็อกให้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในก็เป็นงานผิวเงานะครับ ผิวเงากระจก สวยๆแบบนี้เลยสันหลังหนาๆนะครับ วัสดุก็เป็นเหล็ก K353 นะครับ ต้านสนิมนะครับ เล่มนี้นะครับ สันกกหนาประมาณ 7 มิลนะครับ 7 มิลถึง 8 มิลนะครับ เล่มนี้น้ำหนักดีนะครับ แล้วก็มีคอกาดทองเหลืองนะครับ ก็ฝังหมุดทองเหลืองอยู่ 3 จุดนะครับ หมุดทองแดง 2 จุดนะครับ ข้างบนก็เป็นหมุดร้อยหูเชือกนะครับ ประกบด้วย ไม้พยุงนะครับ ลายสวยๆนะครับ ประกบด้วยไม้พยุงนะครับ ด้ามก็เป็นฟูลแทงนะครับ เว้าๆนะครับ จับเวลาจับกระชับมือนะครับ เล่มนี้ช่างฟันไม้มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่จะลองตัดกระดาษให้ดูนะครับ กระดาษก็ ประมาณนี้ครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ คมหวานมากๆนะครับ เล่มนี้นะครับ ขอบคุณพี่ชิดนะครับ ก็โอนตังมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปส่งให้นะครับ ครบตามจำนวนนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่ คมจัดนะครับ ตัดกระดาษนะครับ คมมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ด้ามก็5 นิ้วครึ่งนะครับ ใบก็9 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ กว้างก็ประมาณ 2 นิ้วนะครับอบชุบก็ตามสูตรของผมเลยนะครับ นี่ขอบคุณที่สั่งมานะครับ งานเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ สวยงามนะครับ ผิวเงากระจกนะครับ นี่นะครับ ชอบกดไลค์มีใจก็กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับนี่นะครับ มาพร้อมกับซองพีอีนะครับสวยๆนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ